มาดูพี่น้องมาดู ยางในรถยนต์ ยางในรถมอเตอร์ไซค์อ่า จะ DIY อะไรอะไรมามาดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ติดขอบกระบะนะครับ เห็นไหมครับ ติดขอบกระบะ อ่าไม่ต้องไปซื้อนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเปลืองตังค์เห็นไหมครับ นี่ไง เราตัดเป็นเส้นเล็ก ๆนะครับ ตัดเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับ มาติดขอบกระบะกันครับตรงนี้นะครับอ่า ใช้กาวสองหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าใช้กาวตราช้างก็ได้นะครับอ่าติด ไม่ต้องไปซื้อนะครับให้เปลืองตังค์นะประหยัดงบของเราได้ด้วยนะครับ แล้วมาติดขอบกระบะตรงนี้นะครับ อ่าเห็นไหมนี่ติดแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับ การกระแทกขอบกระบะนะครับรถกระบะ ยางรถมอเตอร์ไซค์ ไม่หนาแล้วก็บางด้วยนะครับอ่า แถมไม่อมน้ำด้วยนะครับ เห็นไหมครับ อยากแนะนำนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าของท่านนะ ใช้กาวสองหน้าบางๆก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ อืมกระช้างก็ได้นะครับเนี่ยมาติดขอบกระบะนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้านี้นะครับ จะวิ่งเป็นเส้นเดียวเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่มีรอยกระแทกนะครับ พอวิ่งเป็นเส้นเดียวแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับ สุดยอดนะครับ